สวัสดีครับผมทาสึหรือเรียกผมว่าทาสึมากินะครับวันนี้จะมาเล่นเกม ผี ใช่ เกมผี ขึ้นชื่อว่าผีก็ต้องน่ากลัวอยู่แล้วครับไม่มีอะไรที่ไม่น่ากลัวหรอก นี่เวลาเท่าไหร่เนี่ย 5 ทุ่ม 53เมื่อกี้เกือบวิ่งไป23แล้วกดเปิดไฟไม่ได้เหรอ ดูก็ไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะ อันนี้ <laughs> นี่จะเป็นผู้เช่าที่อยู่ก่อนเรา แล้วเขาก็ตายแบบทรมาน เอ้ยปิดไฟเปิดไฟได้อุ๊ อุ้ย คงไม่มีอะไรเนาะ หากุญแจ ต้องมีกุญแจสิ อืม อันนี้ภาพ โจรสลัดเหรอคนติดเกาะ Open door อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ ซาตาน ฮะ ห้องนั้นมันทะลุกับห้องนี้เหรอ คนละทางกันเลยนะ ห้องใหม่มั้งไม่น่าใช่ห้องเก่า รอบนี้ใครโทรมาเลยเนี่ย
Police department.
ตำรวจเหรอ
He's doing what?
มันจะเป็นฝากขายอะไรสักอย่างนี่แหละมั้ง ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Karen, I want you to stay on the telephone. Okay? Where are you now?
เฮ้ย เฮ้ย
Is there anyone with you?
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
Karen, are you still there?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Tell him you've got the police on the phone.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ยผมขนลุกแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยผมกลัวแล้วอะ โอเคเราจะพยายามที่จะไม่กลัวนะครับ โอเค เหมือนว่าเป็น เกมที่ต้องให้เปิดประตูไปมามั้งครับเหมือนว่า มันจะเป็นบ้านของใครสักคน ที่เขาโดน โอ้ เชี่ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้ โอ้โห สแกรี่มากทุกคนแป๊บเดียว <gasps> ผมว่าแล้วมันต้องเป็นอะไรแบบนี้เอ๊ะหรือว่าภาพพวกนี้จะเปลี่ยนไปวะ ไม่เปลี่ยน เฮ้ยเสียง มันเริ่มละทุกคน เวลาก็เท่าเดิมนะเหมือนเราวนลูปอะ ห้องนี้ไม่มีอะไร เหมือนว่าจะมีหยากไย่แล้วก็พวกอะไรต่างๆด้วยนะครับเอาละเมื่อผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ก็ เน็ตหลุดไปก็มานั่งเล่น เอง ก็มาถึงตรงนี้ มันน่าจะ ไม่มีอะไรนะ โอ้ย มันน่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ ไปต่อกัน ไม่ใช่ว่า กำลังอะไรเดินมานี่โผล่มาให้ไม่เอานะกรี๊ดแตกเลยนะ ก้าวทีละก้าวครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปนี่อุ้ยรอบนี้ตู้เปิดวะ อุ้ย ในนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ ตกใจหมดเลยขนลุกเลยโอ้โห นี่แกกล้าทำเราตกใจอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้โห ผมเป็นคนที่กลัวอะไรพวกนี้มากเลย อันนี้เหมือนเดิม อุ้ย ห้องนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะมีอะไรแปลกๆกันเนาะเพราะว่า เฮ้ย ไฟอะไรอะ โอเค อุ้ยรอบนี้ห้องใส่สะอาด ห้องเฮ้ยอย่าลืมพูดภาษาพื้นบ้านสิ ตอนนี้ห้องใส่สะอาดครับทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับปกติดีทุกอย่างนะครับ ปกติดีทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ Open door ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุ้ย ไม่เอาดิ ขนลุกแล้วนะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้อยู่ที่ห้องกับเรา อ๋อ มันอยู่ที่ห้องมันเนาะ เฮ้ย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 อะไรเนี่ยทุกคน อะไรเนี่ย วิ่ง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 ผมกลัว วิ่ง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 เอ้ย อ้ามันมาแล้วมันตามหลังกูมาแล้ว อ๋อไม่มีไม่มี เฮ้ย ชีพหาย <laughs> ชีพหายแล้ว ห้องนั้น ห้องนั้น เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนอะ เฮ้ยผมไม่กล้าเข้าไปอะ โอ้ยเหี้ย <laughs> เดี๋ยวผมไหม เฮ้ย ถึงอะไรอะ นี่เดี๋ยวเล่นเหยียบเลย ใครช่างเอาลูกมาเด็กเอาเด็กมาปล่อยไว้ที่นี่ แต่แกต้องเป็นคนยังไงแต่แกถึงทำแบบนี้ได้ ให้ตายเถอะ โอ้ยโว้ยโว้ยตกใจคลิกขวาตกใจเองโอ้ รอบนี้ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับเวลาก็เท่าเดิม 5:53 รอบนี้ก็เงียบนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเด้อ ในห้องน้ำว้าโอ้ยอย่าทำให้กูตกใจสิจ๊ะ เอา เฮ้ย คน ทุกคน ทุกคน เฮ้ยทุกคนผมทนไม่ได้ คนจะอ่านได้ปะ คนจะอ่านได้ปะเฮ้ย เฮ้ยกดนั่งไงอะนั่งไม่ได้ด้วย ไปแล้วมั้ง ไม่มีอะไร เปิดไฟไว้หน่อย เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาด่าว่าอยู่บ้านเขาแล้วไม่เปิดไฟอะไรเลย <laughs> พ่อหนุ่มติดเกาะก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยวะ รอบนี้อะไรเนี่ย เวลาก็เท่าเดิมมีรูปถ่าย เหมือนจะเป็นวนลูปนะครับก็ ว้าวโอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยหายไปแล้ว ขนตูดลุกเลยว่ะทุกคน อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ไม่มี ปิ๊ก เป็นการเดินที่ รู้สึกว่าลำบากมาก เดินไปเลย ข้างหน้ามันต้องมีแน่ทุกคน รอบนี้โล่ง ก็ดีครับเพราะว่ามันเงียบแปลกๆมันก็ต้องแปลกๆเนาะ ว่าไหม รอบนี้สำรวจห้องน้ำได้ด้วยโอ้ โอ้ห้องน้ำรกมาก รกจริงทุกคน เอ๊ะ เทียนหายไปอันหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ <laughs> มันเริ่มจะ เฮ้ยเสียงอยู่ข้างหลังกูอ๋อไม่มี เหี้ย มึงแค่นี้มึงก็เอาเนาะ นี่เราเหรอ หล่อจัง <laughs> หล่อจริงครับเป็นรูปร่างหน้าตาที่สมว้ายหน้าต่างตกมาแต่ไหนดีอ่ะ โอ้ยไปก่อน เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวว่าไปดาวเชิงเรียนกูก็อยู่เข้าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้ my god เป็นเกมที่ดูสแกรี่มากครับท่านผู้ชม โอเคเปิดรอบนี้ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีเสียงเด็กแต่เวลาก็ยังเท่าเดิม ไปเลย เอ๊ะอาจจะมีอะไรตกมาแน่เลย ผมเดาๆนะ รอบนี้ห้องน้ำเปิดได้หน้าก็ยังเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรให้กดแต่เพิ่มทิชชู่เข้ามามั้งไม่รู้ผมจำไม่ได้ รอบนี้ว่าไง เหมือนว่ารอบนี้จะไม่มีอะไรนะครับ จะว่าไปแล้วเชิงเรียนกูก็ขาดไปอันหนึ่งนะเนี่ย เป็นคัมภีร์อ๋อ เป็นอะไรเนี่ย เหมือนเดิม แม่ <laughs> ไฟสีแดงแบบนี้ จะเอาอะไรมาให้กูเนี่ย ไม่มีแต่ไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วทุกคน ไอ้ประตูเปิดไม่ได้แล้ว อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ เฮ้ยกุญแจนี่ไง คลิก คีย์ไปเปิดอะไรอะ ห้องน้ำ น่าจะเปิดกุญแจออกจากบ้านมาครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วจะ ห้องข้างหน้า มันก็มีอยู่ห้องเดียวเนาะ โอเค โอเค เฮ้ย มืด อ้าว ที่ไหนเนี่ย ว้าวอ๋อ ลูกบอล ลูกบอล ตกใจไปได้ปะโถ นี่ แค่นี้ก็ โอ้ อะไรกันเนี่ย กบยักษ์เหรอ ทุกคนผมไม่อยู่แล้ว มันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้วอ่ะ โอ้ยอะไรที่น่ากลัวมาก อุ้ย เออ เมื่อกี้อะไรทุกคน กบยักษ์เหรอ โอ้ โอ้ my god What the fuck What the <laughs> ผมเฮ้ยตัวผมเปลี่ยนไปท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อกี้เราไปเจอผีตัวอะไรไม่รู้มา ผีกบ <laughs> เหมือนกบอะ <laughs> โอเคครับมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ไม่มี เดี๋ยวเข้าไปปุ๊บ อันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงแรกๆของ chapter ใหม่ กูเรียก chapter ถูกป่าวะ อันนี้อะไรเนี่ย ปึ๊บ มาไม่มี เข้าไปห้องน้ำดีกว่า เอ้ยหน้าเรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว เมื่อกี้หน้าเรามัน กลายเป็นพ่อหนุ่มคอสั้น <laughs> นะครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรที่ขยับได้เนาะ คัมภีร์ก็ยังอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับ รูปก็ไม่เปลี่ยนไปนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย หวังว่าจะ ไม่ jump scare แล้วนะนิดๆหน่อยๆเขาก็เอาอะเมื่อกี้ <laughs> คราวที่แล้ว <laughs> ตกใจหมดเลย อันนี้ โอ้ my god ไม่ออกไงทุกคน อ๋อเนี่ยกดออกได้ ปล่อยเขาตามไปครับ เราก็อยู่ส่วนของเราครับ เมื่อกี้ก็ยังแท็บแท็บแท็บอยู่นะครับเอาโอ้ what ก็เมื่อกี้เขาแท็บแท็บแท็บอยู่นะครับโอ้ อะไรเนี่ย กุญแจ มีกุญแจบั๊กไม่ใช่เรื่องดีนะครับกับเกมนี้ <laughs> พ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม ตายห่าแล้ว